เลิกเป็นคนดีแล้วชีวิตนี้จะมีความสุข แคร์ตัวเองให้มากอย่ามัวแต่แคร์คนอื่นเพราะคนอื่นไม่ได้ใจดีหรือใส่ใจคุณขนาดนั้นยิ่งแคร์คนอื่นจนลืมตัวเองสุดท้ายจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า 2. อย่าไปคิดว่าให้ใครใจดีกับใครเพื่อให้คนอื่นรักชอบเราเพราะเราให้หรือใจดีให้คนรักเราที่ตัวตนเรามีความเป็นเหตุเป็นผลไม่ใช่ยอมคนเพราะกลัวคนไม่รัก 3. การให้ที่ให้แล้วใจไม่เป็นสุขไม่ต้องให้เพราะถ้าในหัวรู้สึกถูกเอาเปรียบหรือให้แล้วตัวเองเดือดร้อนก็แสดงว่าไม่สบายใจการให้นี้ทำร้ายตัวเองควรเลิก 4. อย่าไปคาดหวังกับใครว่าเราทำดีแล้วเดี๋ยวเขาจะดีตอบเราคาดหวังจากคนอื่นไม่ได้ถ้าเราให้หรือทำอะไรไปก็ให้ในสิ่งที่สมเหตุสมผลให้ไปโดยสบายใจไม่คาดหวังกับคนอื่นให้เป็นทุกข์ 5. ถ้ามีไม่พอไม่ต้องให้เพราะเราใจดีไปแล้วเราเดือดร้อนใจไม่มีทางเป็นสุขอยู่แล้วให้ในวันที่มีพอจะแบ่งคนอื่นแบ่งแล้วตัวเองอยู่ได้ค่อยแบ่งปัน 6. สังคมไม่ได้ต้องการคนใจดีเพื่อรอคนมารับแต่สังคมต้องการการแบ่งปันทุกคนแบ่งปันอยู่บนขอบเขตที่ตัวเองทำได้สังคมก็ไปต่อข้างหน้าได้อย่าคิดว่าต้องมีแต่เราคนเดียวเป็นผู้เสียสละตลอดไปเราไม่จำเป็นถ้าเราไม่พร้อม 7. ใจดีก็ดีแล้วแต่ถ้าใจดีแล้วเบียดเบียนความรู้สึกตัวเองเริ่มไม่เป็นสุขจากความใจดีแสดงว่านั่นไม่ได้เป็นความใจดีที่ดีกับตัวเองหัดปฏิเสธบ้างอย่ายอมคนเพื่อหวังให้คนอื่นมองเราบวกจนถูกกระทำซ้ำๆ 8. เราทำให้ทุกคนบนโลกพอใจไม่ได้นั่นเป็นเหตุผลที่ไม่ต้องใจดีกับทุกคนเพราะไม่ใช่ทุกคนที่เราควรแคร์และเราไม่จำเป็นต้องให้เขาพึงพอใจเราตลอดเวลาจะใช้ชีวิตได้มีความสุขต้องหมั่นหาจุดที่ตัวเองอยู่แล้วพึงพอใจด้วยเอาตัวเราพอใจก่อนจึงจะไปดูแลความรู้สึกคนอื่นได้ 9. การให้ใดก็ตามที่คาดหวังสิ่งตอบแทนไม่ใช่การให้เขาเรียกว่าการแลกเปลี่ยนก็ทำให้ชัดไปเลยว่ากำลังแลกเปลี่ยนอะไรกับใครอยากได้อะไรเลิกหวังลมๆแล้งๆว่าคนอื่นจะรู้สึกอยากตอบแทนความใจดีของเราไม่ใช่ทุกคนที่คิดตอบแทนผู้ให้ 10 อะไรที่เรียกว่าให้จริงๆคือให้แล้วต้องจบใจต้องจบด้วยไม่ว้าวอนไม่รอคอยสิ่งตอบกลับอะไรให้แล้วคือให้จริงๆถ้าใจดีกับใครแล้วหวังอยู่ว่าเขาต้องให้อะไรเรากลับคืนแสดงว่าการให้นั้นไม่มีวันสบายใจก็เลิกให้ซะแสดงว่าข้างในเราไม่ได้ใจดีจริงๆหรอกเลิกปลอมพอได้แล้ว